สวัสดีครับผมพบกับอันสามหนังเอียงอีกครับผมกับซ่องเอียงอีกครับผมพี่น้อง
สวัสดี สวัสดีครับ เอียงอะ
เอียงอีก
<laughs>
สองนี้ก่อน
เอียงอีกครับวันนี้เข้ากับมาพอครับแขกรับเชิญของเฮาครับพี่แจ็คจาก
เอียงอีก
เจ ดี ดี Record ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้เข้ากับพาไอ้แจ็คมากินสมครับสมบักนาวครับบักม่วงนะครับผมนะ ซึ่งตากล้องเข้ากินบ่ได้ครับเป็นเป็นโรคกระเพาะนะครับนะ
เดี๋ยว ไอ้ทามเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถาดปะไง
อาศัยอาศัยว่าสดน้ำนะครับ
อาศัยสดน้ำนะฮะแม่น
แม่นครับ
โอ้สด
มื้อนี้ก็สิแขกรับเชิญนี่ครับสดน้ำ
แขกรับเชิญ
ขนาดบ่สดน้ำยัง ตอนนี้ก็ยัง ปวดปันไป มันสดน้ำสิบ่ได้ย่างผมบอกพี่น้อง
เออ
แก่สองวังเดียบเป็นว่าแก่คนเดียวไอ้วังสุดจุดพอดี
<laughs>
เออนะครับเอา
เอาเอา ลองเบิ่งลองเบิ่งมานี่
ลองมาครับอันเป็นสูตรของเอ่อเบาแสงทีมหนึ่งในทีมงานนะครับผม
ขอหยัด
เออครับผม
ซิมน้ำครับพี่น้อง
อ่าเปิดพูดเลยนะ
อ่า
ฮะ
ซิมซิมซิม
เสียม
ซิม
เออ
บ่เห็นเห็นเพิ่นให้เพิ่นให้แขกรับเชิญก่อน
เอาเปิดเปิดตั้มเปิดตั้มเปิดตั้ม
เปิดตอมเปิดตอม
เปิดตั้มเปิดตั้ม
เปิดตอม
เว้ย
ตำรวจ
เปิดตอม
มาพี่น้อง
แม่นบ่วะ
เอาเอา
เป็นจังไดบอกแล้วมันแซ่บบอกแล้ว
อืม
เนี่ย
เรื่องสมเรื่องเข้ม
อ่ะ
เอ๊ะ
เอาลองเบิ่งมาเนี่ย
อ่าลองไหมครับ
แขกรับเชิญลองเบิ่งอย่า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 
ว้ายบอยมาหอดดีแล้วครับ
อย่าบ่ได้ดอก
ว้าย
อ่า
เอาจะไปให้กล้องเบิ่งให้กล้องเบิ่ง
มือมือมือสั่นพี่น้องมือมือผมสั่นให้
สู้กองไหมครับ
สั่นว้าว
เออ
ที่มือ
เอ้
เออ
ยเป็นยังไงบัด
อะไรครับ
เป็นไหน
โอ้เป็นเดะ
อืม
เบื้องหน้าแล้ว
เอา
อ้าว
ผมเป็นปกติพี่น้อง
ได้เวลา
ครับ มาเฮาก็สิมาเริ่มประเดิมครับอันบักม่วงแม่นบักม่วง
นี่ครับ บักม่วงนะครับบักม่วงฮะเจ้าเพิ่นประเทศมา ลองเบิ่ง
ครับ ของบ่าวแสงครับ
แรกนี่บ่บ่ทนดอก เบิ่งแล้ว
อย่างอย่างของน้ำ
ของน้ำต้องจับบัตรคิวไว้ที่หัวคำนะครับพี่น้อง
ผู้จอง
ผมมีน้องครับม่วง
เดี๋ยว ไม่กินกับเมีย
อันนี้บ่กินกับแจ่วนี่ครับคุยกับแจ่วคุยกับ
เออ เออ
คุยกับเจ้า
แจ่ว งาม
แม่นบ่
อื
เนี่ย
ม
ลองเบิ่ง
ฟังมันครับฟังมัน
บักนาวเพิ่นว่า โอ้ โอ้ย
เป็นสีฟ้าอันฟ้านคือแบบ อันอันนั้นแน่เนาะ
บ่ขอกันเลยครับพี่น้องบอกอยู่แล้ว
บักนาวบักนาวครับ
มันจะที่แตกเลยไหม
นี่ดอก
อีหยังเอกบนสองอีหยังอีก เอาไม่ให้มันแตกยังไงเอา กูก็ชูเลยนะชูเอ้ย
เออ
ไม่ขอกันเลยเอา
ดีดีขึ้นกว่าเก่าวะ
โอ้บ่ไหวแล้วนะ
โอ้
บ่ไหวขมบด เขาฟันนะบด อะ อะไรเหรอ
เอาบักนาวแจ่มเจียว
น่าจำเจ้า
เออ
มากินมึงปะ
มา ข้าจะบอกมา
นะ
สันเดี๋ยวบอกมาแล้ว
มา บ่าวแสงครับ
มาเบาแซ่
เอามาไปบ่าวแสงมัน
เดี๋ยวตีบานั่งแกน้องนั่งแกนุ่งครับผมเป็นคน
นั่งนี่นั่งนี่ นั่ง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 
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
ผมเป็นไอ้ไส้เป็นไอ้ใจผมขออนุญาต
นะ
นี่นี่เฮ็ดแนวนี้เบิ่งสิบอก
เอานี่เอานี่บ่ต้องเฮ็ดเลย บ่ต้องบ่ต้อง ให้กินเลย
สิคือบ่ล่ะ
เปิดตอมเปิดตอมก่อน
เปิดตั้มเปิดตั้ม
เปิดต
ไง เอามานมไปใส่มานม
ตอนนี้ทำน้องน้ำนงอยู่ไหว
บอกมาเลย
มันก็ที่หนึ่งแล้วไอ้แซ่บแห้งไอ้
มา
อืม กัน
คนบ่ฮู้จักเลย
โอ้ยก็ขี่นี่สมกับสมขมกับขมโอ้ยไม่อีหยังดอกเนี่ยนี่
อันนั้นตัวเฮ็ดมาให้เนี่ย
ฮะ
เจ้าของเฮ็ดเองมันบ่
เจ้าของเฮ็ดเอง
บ่หมายถึงว่าบักนาว อุ้ยเจ้าผมแซ่บแห้งเลยครับ
อืมต้องลองเบิ่งนะ
นี่กินจังสีกินจังสี
อ่าลองเบิ่ง
เอากินหอมเปรย์ใส่น้ำเด้อ
หอมปี
เอามาใส่อ่ะ
ภาษาไทยคือหยังเนาะ
ผักเป หรือว่าผักแบน
ผักปีผักแบน
ผักแบน
เป็นอะไร
ไม่หอกันเลย
หอมหอมไม่ห่วยเลย
หอมกับหอมเนาะ
อืม
หอมเป
หอมปีหรือภาษาไทยเรียกผักชีใบเลื่อยนะครับนะ
ใช่ล่ะ ดมไหมบ้างล่ะ บ่หอมเลยล่ะ
คนบ่เข้าหู
ผักอันนี้เขาเรียกว่าผัก
บ่หอมเลย
รองนายก
พักยัง
อันนี้ครับ
ผักป้อม
ว้า
จะจับข่อยเด้อ ปอยอกก็คือผู้ใหญ่ป้อมขังแห่งข่อยนั่นรองนายกอบต
เมียไม่ใช่แดง
ไม่ไม่ไม่ผัวไม่แดงผัวไม่
บ่
อ๋อผมไม่ใช่แดง
แดง
<laughs> ผมไม่ใช่เมียไม่ใช่แดงครับเดี๋ยวนะ
เราขายตำหู
อืม
ปลาแดกเราแซ่บแซ่บขนาดมันไม่นอนสิแซ่บกว่ากันอีก มันแห้งนอนยำแตกโป๊ะแตกโป๊ะแบบมัน
ผมพี่น้องครับ
เสียเป็นยังเนาะ
เนี่ย
สิ่งนี้ใหญ่แห้ง
กินไรบดีพี่น้องที่บอก
อืม
เป็นยังไงอิ่ม
เบิดเบิด
บ่
ที่เบิด
ไม่มันสิอิ่มเหมือนบ่
เรากินเบิดดอกบางส่ง ถาดบักใหญ่หนึ่งบักนาวหาหน่วยพี่น้อง เจ็ดปลาแตกนี่ยังอีหยังอีกเพิ่นสองเพิ่น สมซื่อเพิ่นนั่นล่ะ
จักอิหยังอีก
จะอีหยังแนวนี้
อืม
กูไฟมันราคากินนี่
เด้อพี่น้องเด้อ โอ้บักม่วง
สมคักสมแน่
บักม่วงนี่
หมักม่วงได้บ่สม
บักม่วงนี่กินเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหลายอย่าง
แม่นอะไร
บักม่วง
เฮ็ดหยังแน่ครับ
เป็นยังไง
ยัง อีหยังอีกยัง
หมักม่วงนี่เฮ็ดไอ้บอกว่าเฮ็ดได้หลายอย่างเฮ็ดหยังแน่
อืมปล่อยกระปอม
ปลากระป๋อมเนี่ย
อืม
ลาบน้ำตกผสมพันธุ์ไทย
อืม
ต้มในไก่ก็ได้พะยาทูก็ต้มในไก่ได้ไหม
อืม
ต้มใส่หม้อบ่ได้บ่ครับ
ต้มให้หมอก็ได้อยู่ครับ
โอเคได้อยู่ครับ
ใส่กระทะก็ได้ครับ ใส่ปากแค่บาทก็ว่าจะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็น
ผมมันเรื่องเอาอยู่บ่ล่ะ
หืมหืม
บ่ อย่าเลย
ผมก็เร็วอยู่ได้
ฮะ
อืม
เลี้ยวอยู่บ่
แม่น
เร็ว
แบบ
ผมก็เร็วอยู่เลย
เลี้ยวเลี้ยวแบบไหน
เร็ว
แม่น
อะไรครับเนี่ย
จักอีหยังอีกเด้อ
เอาแห้งว่าไดพี่น้อง เพิ่นยังเป็นเด็กหน่อยอยู่
อืม
กำลังมาทันหุ่มอยู่ โอ้แห้งว่าได
อย่าบูบี้
โอ้
บ้านบุรีที่
บ่แม่นบ่ นี่แหละบอกว่าเวลาขี่รถใส่หมวกกันน็อก
อืม
ผิวผมผิวออกบ่ได้ ผมนำมาใส่
โอ้ย
อ่า
อุตส่าห์ผมมาพิเศษเลยนี่
เออ
โอ้ผม
อืม
ไหนล่ะผม
ผมผมบ่ว่างฝากธนาคารไว้อยู่ตอนนี้
โอ้
ฐานปงอยู่
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังมีผมอยู่ข้างๆ
บอกว่าให้ใส่ปุ๋ยดีเนาะ
ใช่แต่ผมบอก
ก็หยอกมาง่วงหัวมวนครับ
ครับผม
รับหลังสิเตะปากว่ามันจะ
วาย
บ่ต้องรับอยู่ปกนี้ว่ากูจะ ต่อบ่มวนบ่ยังว่าครับพี่น้องบ่หยอกบ่ง่วงหัวกันธรรมดา
ถ่ายเพิ่นเมาซะก่อนครับ
อืม
เมาบักนาว
เมามือใดมือนั้นละ นอน
เกิดในในมันน้อยเนี่ยเตะน้อยแม่พี่น้อง
อืม
ผมไม่เคยกินจักเทื่อผักกาดกับเจียวนี่
ไก่กับเจียว
เออกับหอมเปรย์กินกับนั่นบักม่วงนี่นี่ละเทื่อแรกในชีวิตผมนี่ละได้กิน
กับหอมเปรย์
จักสองอีหยังอีกเด้อเว้ยพระเฮ็ด
จักสิว่าช่วยจักเจ้าคอมเมนต์กับบ่แม่น
ทำไมเขาก็บ่กิน
หอมหอมเปรย์กับเจียว
บ่กิน
ช่วยเขาก็บ่กิน
บ่กิน
เป็นอะไรบ่เนี่ย
มีแต่ส่องผ้ากินนะผ้ากิน
หอมเปรย์กับผมม่วง
โอ้ย
โอ้ยพ่อแม่เอ้ย
เพิ่นกินอะไรก่อนเบิ่งลองเบิ่ง
เงี้ยหอมปลอมผม
ลองเบิ่ง
เอาใส่ปากกันยำการกินใส่หูดังนะเอิ้นดม
อืม
แม่นบ่ เฮ็ดได้นี่บ่จังซี่บ่
นั่นละ
สิบ่
นั่นละ
จำเนาะ
อืมเขาแตกเข้าไปบัดนี้ยำเข้าไป ยำอืมยำอืมจังได้บัดนี้
อือ
หวานหวาน
กินดีได้กินดีแล้วบางติดตีนนะ
หอมหอม ก็ที่หนึ่งเลยล่ะ
อืม
มาที่หนึ่งตลอด
แม่นเจ้ามันแซ่บนะ
กินดีๆแล้วบางติดตีน
เป็นยังไง
มันจะย่อยติดตีนขึ้นมา ติดตีน
โอ้ยเอ้ย
โอ้ยนักเลงเลย เตือนนี่ดีเนาะ โอ้เนาะ จะแม่นหาแนวมาสิกินผักกาดกับเจียวบักม่วงกับเจียวบักนาว
ใครก็บ่มีให้กินได้
มันขับบ่กินดีกว่านี้ บ่กินดีกว่า บ่กินจะดีกว่านี้ แล้วกับแซ่บของเพิ่นนี่ล่ะ
พอกินอยู่เลยพอกินอยู่เลยแซ่บอยู่เลยสดสดกับยังไง เอาเดี๋ยวผมเอียงให้เอา
โอ้ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผู้ใดสนับสนุนผมเด้อยาถ่าทำเขาเด้อ ได้เลยตอนนี้ ข้าวเหนียวปานนี้มาจำน้ำเนาะเบะเบะบาทนี่ กล้วยผักหน้าคุณนะ
อ่ะ ก็
พอแล้วครับ
อืมครับ
บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วครับพี่น้องจะสำเนียงนะครับเนาะ
ไปจับปลาจิ้วของน้ำกันครับอยู่ไม่ได้นะครับตอนนี้
ของนายมีของเดียววะเนี่ย
มันมีห้องเดียวครับ
บ่ยากบ่ยาก
อืม
ของนางนี่คนเดียวบ่ยากครับ
เนี่ยครับ
ขุดหลุมขี่
เอาเวลาเฮ็ดเติมน้ำมันนี่บ่
อ่า
เป็นยังไงครับ
เขาปาดขวดเป็ดกล้วยลงมันบ่
อืม
แมน
เฮาก็
อันหลังด้วยกัน
ใส่กันหันหลังใส่กันมันปั๊มปั๊มปั๊ม
อ้าว
อ่าก็ ก็ขอบคุณในแจ้งนะครับที่มากินน้ำหนองน้ำนงนะครับเราเป็นว่าสิเป็นอันอัน
ครับผม เดี๋ยวให้บอกได้สิ
อ่า
ให้บอกได้ครับ
ว่า
บอกแนะนำไอ้น้องกันเนาะ
อ่า
คันมุสูเสียมาให้กูผีบ่ต้องเกิดกูมาได้มันเนี่ย มันกินอีหยังไงเนี่ย เตือนมากินอีหยังก้อยบักนาว
มาจากไกลนะยี่สิบกิโล
มาแต่ไกล
เออ ขมกับขม
อืม
บอกแนะนำน้องนุ่ง
ครับ
กะขมขมกับขมบ่แซ่บกับบ่แซ่บ
แม่น
คำพูดอื่นกูก็บ่กล้าบอกปานนี้ดอก เรียนเขาเตะ แล้วก็แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บครับอ่า
ครับ พี่น้องทั้งบ้านอย่าเฮ็ดตามเด้อ
เสียดายบักนาวเนาะเอาไปใส่ตำบักหุ่งเนาะ
เลย
<laughs> บัดจิว่าตัวบัดดอก
ครับผม
นะครับก็ขอบคุณไอ้แจ็คนะครับมาจากเจ
ครับผม
ดี ดี Record นะครับ
ครับ
ที่มาอันมาซิมมันผลงานของบ่าวแซงเป็นเฮ็ดเจียวม่วง
ม่วงแจวแจว
เป็นปานแซ่บๆเนาะ
เฮ็ดเสียบนะครับ
เป็นฝานแซ่บแซ่บ โอ้
โอ้
แซ่บน้ำฝานเป็นบ่โอ้ยปัญหาคนสิฝานอย่างเดียวดอก
นี่ครับ
ครับกะ
มวย
เอาเป็นยังไงวะเนี่ย
มัน มันดันความดันความดันอยู่
มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วครับ มาช้าแต่มาแน่นะ
ใครอยู่ออกปากกันออกข้างล่างเรียบร้อยเลย
สะดวกเลย
ดู
ครับกะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็นะครับน้องเดี๋ยว
ขออนุญาต
โบไว้แล้วครับ
ขออนุญาตไปจองคิว
ขออนุญาตจองคิวครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าสิเป็น เจ ดี ดี Record นะครับหรือว่าช่องอีหยังอีกของพวกผมเนี่ยนะครับนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ อย่าเสื้อมีอีกเนี่ย พอพอไปก่อน
แซ่บได้ไอ้
ครับ
ไปขี่ก่อนบ๊าย
แซ่บ
ไปนะ
โอ้
ไปครับ